สวัสดีสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผมก็รวบรัดตัดตอนแล้วกันเพราะว่าคลิป เมื่อกี้ก็ไม่รู้ระบบรวนคลิปก็หายไปเลยนะครับผมนะเอาใหม่นะ รวดเร็วเลยนะ ผมเอาเป็น ลีกสำคัญแล้วกัน 3 คู่ ก็มี เป็น รอบ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเป็น โปรตุเกส ดิวิชั่น1นะครับสปอร์ติ้งบาก้านะครับต่อ1ลูกเอาเร็วๆเลยนะครับเพราะว่า คลิปยาวมันไม่อัพให้นะครับมันรวน ก็ต่อ ผมให้สปอร์ติ้งบาก้านะครับกินราคาต่อที่1ลูกนะครับแล้วมีสกอร์สูงครึ่งแรกแล้วก็สูงเต็มด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นฮอลแลนด์ดิวิชั่น1นะครับรอบ 2:45 นะครับคู่นี้ ระหว่างโกนิเกนเจอกับ FC เทเวนเต้นะครับเทเวนเต้เป็นความไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ ก็ ผมมองไปที่เทเวนเต้ชนะราคาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับและกินราคาสูงแรกและสูงเต็มนะครับ ตกเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างแบดกับลองนะครับ ก็ ลอง กับความไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมมองไปที่ลองนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับมีสกอร์สูงครึ่งแรกและสูงเต็มด้วยนะครับ ครับผมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ